CQuartz นะครับ CQuartz นี่เป็น ควอตตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าเซรามิกควอตนะฮะ คือการเคลือบ glass เนี่ยมันจะมีทั้งเซรามิกอาจจะเป็นไทเทเนียมหรือซิลิก้าแต่ตัวนี้จะเป็นเซรามิกนะ ถ้าเราเปิด product มันออกมา CQuartz เราจะพบว่ามันให้อะไรมาบ้าง ให้ผ้าให้ applicator จะมีสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ CQuartz ด้วย อันนี้ผมก็ยังไม่เคยแกะนะคราวที่แล้วก็ไม่ได้แกะเหมือนกัน แล้วก็อันนี้คือขวด ของ CQuartz นะครับ จะเห็นว่ามันเขียนว่าเซรามิกควอตอ่านว่าควอตเนี่ยนะ อันนี้คือตัว product แล้วก็จะมีสำลี ก็จะมี ซองกันชื้นนะ
กินไม่ได้นะครับ
กินไม่ได้ กินได้เหมือนกันแต่ตัวใครตัวมัน คราวนี้การลงเนี่ยเรา หลายคนอาจจะใช้สำลีนะฮะพับเป็นสี่เหลี่ยม สมมุติว่านี่เปิดฝาแล้วนะก็เทน้ำยาแล้วลักษณะการลงเนี่ยเราจะลงเป็นเส้นตรงบนล่างอย่างนี้ปึ๊บเป็นแถวแถว นะแล้วก็ซ้ายขวาเป็นแถวนะฮะเราจะไม่วนอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าจะให้เร็วและประหยัดเนี่ยผมชอบใช้ตัวนี้มากกว่านะ ผมก็จะเทน้ำยาไปที่ปลายแล้วเวลาลงเนี่ย จะลงเป็นเส้นตรงปึ๊บอย่างนี้ปึ๊บอย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็ลงอย่างนี้ปึ๊บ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 นะครับแล้วทิ้งไว้10นาทีใช้ผ้าไมโครที่สะอาดเป็นผ้าใหม่เช็ดนะเพราะถ้าเป็นผ้าเก่ามันอาจจะมีขนติด10นาทีเช็ดแล้วก็ทิ้งไว้1ชั่วโมงนะ1ชั่วโมงแล้วก็หลีกเลี่ยงการล้างรถ เดี๋ยวนะเขาบอกว่าเขย่าขวดก่อนใช้แล้วก็ ลงเป็นเส้นตรงนะฮะซ้ายขวาทิ้ง10นาทีแล้วเช็ดออกด้วยผ้าไมโครไฟเบอร์ใหม่แล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้ง เป็นเวลา1ชั่วโมงที่อุณหภูมิ25องศา หรือ3ชั่วโมงที่อุณหภูมิ15องศา แล้วก็หลีกเลี่ยงการล้างรถเป็นเวลาระยะเวลา12ชั่วโมงนะครับอันนี้คือ เป็นข้อแนะนำการลงเป็น direction ของเขา CQuartz เดี๋ยวคราวหน้ามันจะเป็นของ Meguiar นะครับเป็นคือจริงๆ glass เนี่ยมันมีมานานแต่ว่า Meguiar ก็เพิ่งทำมา แต่อย่างพวก CQuartz เนี่ยแต่ก่อนมันจะมีพวก A Quartz เป็นอะไรสำหรับคนที่ชอบเล่นพวกงาน glass เนี่ย ก็จะเห็นว่ามันมีพัฒนาการมานานแล้วหลายปี นี่เป็นพื้นผิวที่พร้อมสำหรับที่จะลง glass อันนี้ยังไม่ได้ลงนะอันนี้ขัดชักเงาเรียบร้อยแต่ถ้าเป็นตัวนี้จะลงแล้ว ลง glass เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะ test ในเรื่องของ water sheeting หรือ water repelling คือการรีดน้ำ ลักษณะการรีดน้ำของพวกเคลือบแก้วนะครับมันจะเป็นลักษณะที่ว่า เดี๋ยวคอยดู มันจะไหลลง ไหลลง ตรงนี้แบบน้ำเกลี้ยงเลยนะตรงนี้ โอเคเดี๋ยวมาดูด้านข้างบ้าง ในส่วนนี้ตรงนี้ก็จะลงไปแล้วนะฮะเป็น CQuartz อันนี้ทิ้งไว้ครบ12 ชั่วโมงแล้ว โอเคนะ1 2 3ยอดจริงๆ ตรงนี้ไม่มีน้ำเลย ฝืดด้วยนะครับไม่มีน้ำแล้วก็ฝืดด้วย โอเคก็เรียบร้อยฮะสำหรับการลง CQuartz